คอเคล็ดเป็นไง
หันไม่ได้
หันไม่ได้มันต้องเป็นคออื่นดิ คอเคล็ดคืออะไรโอ้เมื่อย
อ๋อ
แค่เมื่อย เกิดจากการเล่นโทรศัพท์ก้มนานๆก็เรียกว่าเมื่อยคอเคล็ด
อ๋อ
อ่า คอแข็งคืออะไร
หันไม่ได้
กินเหล้ามาก ไม่เมา
อ๋อ
คอแข็งคือเกิดจากว่าไงพี่มีอะไรปะมีอะไรไหมฮะ
อ่า
มีอะไรไหมนี่คอแข็งหันไม่ได้เขาเรียกว่าคอแข็งเกิดจากอะไร
อ๋อ
เกิดจากอะไรสาเหตุฮะเอาคอตกหมอนก็มีอยู่แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่คอตกหมอน
จานจานเกิดจากการกระดกแก้วมากเกินไป
อืมเกิดจากอะไรครับ เกิดจากอุบัติเหตุ โดนเพื่อนผลัก รถชน
อืม
วันแรกไม่เป็นอะไร วันรุ่งขึ้นเป็นไงครับ กระดูกคอมันเกิดการเคลื่อนทำให้กล้ามเนื้อมันเกิดการรัด รัดปุ๊บ เช้าขึ้นมา เฮ้ย เป็นไงวะ หาหมอ หมอไม่ทำอะไรหรอก ใส่เฝือกอ่อนสองสามวันก็หายแล้ว อ่า แต่เรามานวดเลยก็ได้ แต่ต้องเว้นสักประมาณวันสองวันกันนะ แล้วค่อยนวด ถ้านวดในวันที่เขาเป็นเลยไม่ได้
อืม
เพราะกล้ามเนื้อเขาเป็นไงครับ
อืม
อักเสบอยู่
อืม
อ่า นวดไม่ได้ เว้นสักสองวันก่อนแล้วค่อยนวด หลังจากอุบัติเหตุแล้วนะครับนะ โอเค อ่ะ อันนี้ดูแลคอแข็ง อันนี้คอตกหมอนที่เราจะเรียน มีอาการไงครับ คอตกหมอน หันแล้วเจ็บ หันได้แต่เจ็บ เจ็บข้างไหน สมมุติ สมมุติเขาเป็นข้างขวานะ สมมุตินะข้างขวา หันมาขวา เจ็บ หันมาทางซ้าย เจ็บไหน
เจ็บกว่า
อ่า มันไม่เจ็บซ้ายอ่ะ
เจ็บข้างเดียว
เจ็บข้างเดียว ข้างขวา คือเจ็บข้างนี้ หันก็เจ็บ เงย เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บ ก้ม
เจ็บ
เจ็บ อ่ะ เจ็บอยู่ข้างเดียวนะครับ อ่ะ โอเค สมมุติว่า เรียนแล้วจำอะไรไม่ได้ จำอย่างเดียว จำได้แต่คอตกหมอน คอเคล็ดก็ใช้คอตกหมอนก็ได้ อ่า เพราะคอตกหมอนเนี่ยเป็นอาการที่รวบรวมตั้งแต่คอเคล็ด คอแข็ง แล้วก็คอตกหมอนรวมอยู่ในอาการเดียวกันนะครับ อ่ะ โอเค สมมติเรานวดไปแล้ว ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้ว อาการเริ่มดีขึ้น แต่ว่ายังมีว่าหันแล้วเจ็บนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ เราก็อาจจะนั่งมาก็ประหลอกเขาหน่อยหนึ่งก่อนจะทำร้ายเขาประหลอกเขาก่อน เออ คลายกล้ามเนื้อดูดิ เออ ตรงนี้มันยังแข็งอยู่ก็ขยี้ไป เออ นะครับ อ่ะ สมมุติดีแล้ว หายตึงแล้ว เริ่ม เดี๋ยวขอแก้อาการหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเจ็บนิดหนึ่งนะ ทนนิดหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ เรามารู้แล้ว เดี๋ยว mark ไม่ได้ เดี๋ยวค่อย mark เดี๋ยวมีตัว mark อีกที อ่ะ กระดูก ซี เจ็ด ครับ จุดที่หนึ่ง